สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ เรามาพบวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมปี สองห้าหกสาม ครับ กับเหรียญเจ้าสัวแสนล้านครับ เป็นเหรียญนั่งพานนะครับ ปี สองห้าหกสาม เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยสร้างน้อยด้วยนะครับ รายการรุ่นเนื้อจะเป็นกล่องสี ฝาสีน้ำเงินอย่างนี้ข้างล่างพื้นมาเดี๋ยวมาดูจำนวนการจัดสร้างก่อนเลยครับรุ่นนี้นี่ครับ เจ้าสัวแสนล้านนะมีชุดกรรมการชุดกรรมการดูครับ ชุดกรรมการสร้างแค่ห้าสิบเก้าชุดนะราคาจองนี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ โอ้โห ส่วนรายการรุ่นเนื้อสร้างหนึ่งร้อยลังนะครับแถมยกลังก็เป็นนวะหน้ากากชุบทองคำแท้สาม กษัตริย์ต่อเก้ารอบและเนื้อทองเทวฤทธิ์ลงยาลายธงชาติครับแต่ละเนื้อส่วนใหญ่สูงสุดก็สร้างสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับแต่ละเนื้อรายการรุ่นมีทั้งหมดสามสิบเจ็ดรายการครับ หนึ่งลังเนาะหนึ่งลังการันตีเนื้อเงินเท่าไหร่น่าจะสามจำไม่ผิดตอนนั้นนะครับหนึ่ง สอง เนื้อเงินมีทั้งหมดหนึ่งร้อย สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ประมาณสองเหรียญสามเหรียญครับตอนนั้นเนื้อเงินผมจำไม่ได้ว่าการันตีหนึ่งหรือสองนะครับ รุ่นนี้ก็มีประกอบด้วยเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินเนื้อนวะ โอ้โหนวะต่อเก้ารอบเพียบเลย นะครับสร้างน้อยด้วยแล้วก็มีเนื้อปากก้าเนื้อฉนวน เนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อ ตะกัวโอ้โหมีหลังเรียบเลยเนื้อปอกลูกปืนผิวลุ้งแล้วก็ทองแดงผิวไฟนะครับ สร้างเยอะสุดก็เป็นทองแดงผิวไฟเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับรุ่นนี้ที่ผมแกะรุ่นมาแล้วนะครับก็จะมีนี่เลยมาเดี๋ยวซูมเหรียญจริงเลยครับ รุ่นนี้กล่องก็ชัดเจนนะกล่องเขียนว่าปีสองห้าหกสามกล่องอย่างนี้นะเจ้าสัวแสนล้านเป็นเหรียญนั่งพานแล้วค่อนข้างจะคมเลยนะครับ ดูนี่ผมเก็บไว้เหรียญหนึ่งหมายเลขเก้าด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหข้างบนเป็นพระพุทธอุ้ยสวยอ่ะ สองข้างเป็นพญาไก่นะครับเขียนว่าเจ้าสัวแสนล้านเป็นเหรียญนั่งพานเต็มองค์ครับนี่คือเนื้อ ปอกลูกปืนผิวลุ้งลงยาขาวแดงนะครับ นี่ผมได้หมายเลขเก้าต่อโค้ดพอพานใช่ไหมครับพอพานเนาะ ปีสองห้าหกสามครับเป็นลายเซ็นของหลวงพ่อพัดนะครับนี่ แล้วก็ยันประจำตัวของหลวงปู่นะครับโอ้โห นี่ปอกลูกปืนผิวลุ้งนะครับโอ้โหสวยเลยนะ โอ้โหผมเพิ่งเห็นนะครับเนี่ยอันนี้ก็เหรียญที่เก็บไว้นานแล้วนะครับก็มาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ดูว่ารุ่นไหนน่าสะสมบูชากว้างประมาณสามเซนครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้า เซนนะครับความยาว อือหือ เป็นไงครับสวยดีครับมาและอีกหนึ่งเนื้อครับที่ผมมีตัวอย่างก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากอับาก้านี่ทองแดงผิวไฟต่อโค้ดตัวเดียวกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะสดๆมีอยู่สี่รุ่นให้แกะนะ นี่ครับซีลเดิมจะเป็นซีลธรรมดาอย่างนี้เลยนะครับไม่ใช่มี ส่วนใหญ่แกะช่วงหลังได้เนื้อนวะบ่อยขอให้ได้เนื้อนวะแล้วกันนะครับ มาเนื้อนะโอ้โหเนื้อทองทิพย์ไม่ตัดปีหรือเปล่าเนื้อทองทิพย์ครับพอดีครบทุกเนื้อเลยโอ้โหเนื้อทองทิพย์หมายเลขหนึ่งแปดครับ เนื้อทองทิพย์หมายเลขหนึ่งแปดหน้ากากอัปปาก้าครับ เนื้อทองทิพย์หน้ากากอัปปาก้าอ่าต่อไปครับ อยากได้งานลงยาสวยๆมาจัดมาหน่อยดิ <laughs> แกะหมดเลยนะครับแกะหมดเลยผมแกะให้ เอฟ ซี ดูนะครับพอดีมีเก็บไว้โอ้โห นะอุ้ยถ้าเป็นยังไงลงยา นี่ดูดิ ถ้าเป็นซีนี้ผมว่าลงยาแน่ๆเลยนะครับ หมายเลขสองสองสามครับเป็นเนื้อโอ้โห เป็นไงครับ โอ้โหลงยาเขียวเหนียวซับครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาเขียวเหนียวซับครับเอาแล้วไง โอ้โห มาเดี๋ยวแกะอีกสอง แกะอีกสองขอเป็นนวะอ๋อถ้าเป็นงานหน้ากากจะซีลแบบนะถ้าเป็นงานลงยาจะซีลใส่ใส่ถุงซิปนะครับ ใส่ถุงซิปไหมโอ้โหถุงซีลไม่ใช่หน้ากากแน่เลยเป็นงานหน้ากากแน่เลยเฮ้ยนวะหรือเปล่าเนี่ยเอาแล้วไง เฮ้ย เฮ้ยเนื้ออะไรอะ เนื้ออะไรเดี๋ยวผมดูก่อน เฮ้ยนี่แปลกอันนี้แปลก เฮ้ยเนื้ออะไรวะเนี่ย ฉนวน เนื้อฉนวนหน้ากากนะครับเนื้อฉนวนหน้ากากอาบาก้าครับโอ้โหนึกว่าเนื้อนวะ เนื้อฉนวนหน้ากากอุ้ยแต่รุ่นนี้นะครับ นวะหน้ากากทองทิพย์นะระวังให้ดีนะนี่ครับ มีนวะหน้ากากทองทิพย์นะปกตินวะเขายังไม่ทำหน้ากากทองทิพย์นะครับ ก็ระวังให้ดีนี่ครับนวะหน้ากาก <laughs> อันนี้ฉนวนหน้ากากครับมาเหรียญสุดท้าย มาดูเนื้อเด็ดจะมาหรือเปล่านะครับรุ่นนี้ก็เข้าลองเช่าหาบูชาได้นะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามปีสองห้าหกสามมาโอ้โหเป็นเนื้อทองทิพย์ครับ ถ้าอย่างเงี้ยเป็นงานหน้ากากนะนี่ไงถ้าซีนอย่างเงี้ยงานหน้ากากนะครับนี่หน้ากากแต่ถ้าเป็นซีนถุงซิปก็จะเป็นเนื้อ นี่โอ้โหสวยนะ โอ้โห รุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ลองเช่าหาบูชาดูนะครับกับเหรียญ นั่งพานนะครับ เหรียญนั่งพานเจ้าสัวแสนล้านนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ